คำใหญ่ๆซดแซบๆกับมะระขี้นก แซ่บมากเลยค่ะ มะระขี้นก มะระขี้นกอร่อย ผักกรอบๆ ซื้อที่ตลาดนัดบ้านบ่อแก้วเนี่ยค่ะ ชาวบ้านปลูกแล้วเอามาขายตลาดนัด ผักปลอดสารพิษ ผักหวานมาก กรอบหวาน วันนี้มีตลาดนัดก็เลยไปซื้อไก่มา ตลาดนัดบ้านบ่อแก้ว มีทุกวันอังคารกับวันพฤหัสค่ะ ดีเลย ไม่วันนี้ไม่ดีไม่ต้องทอดหมู กินไก่ ละกัน ไก่ตลาดนัดไปก่อนละกัน ขอบคุณ เพื่อนๆอ่ะ อ้าปากครับเพื่อนๆอ่ะอ้าปาก ผัก กินแบบนี้อย่าคิดว่าไม่อ้วนนะ พุงออกอยู่นะเนี่ย มะระขี้นก อ๋อ อร่อย แค่นี้นะ เจอกันพรุ่งนี้ <laughs>